สร้างพญานาคด้วยนะครับ สร้างพญานาคก็เป็นเรื่องของการบุกรุกป่านะ ที่แค่นิดเดียวเองอะนะ ก็เป็นความผิดได้นะครับ ไอ้ที่เขาบุกรุกกันเยอะๆเนี่ย ถางป่ากันเยอะๆเนี่ย มันสำคัญกว่านะ เพราะว่าเกิดความเสียหายนะครับผม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คุณสมใจสวัสดีครับ แต่ผมว่านะ เดี๋ยวก็รอดนะครับ เพราะว่ามันก็มีแนวทางในการสู้คดีอยู่นะ หรือว่าถ้าเป็นความผิดเนี่ย โทษมันไม่เยอะหรอกนะครับ เพราะว่าเราเขาดูที่เจตนามากกว่านะครับ เจตนาเราเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเจตนาจะไปแผ้วถางป่าเนี่ย ไปบุกรุกตัดไม้เพื่อมาขายเนี่ย อันนี้โดนแน่นะครับ ถ้าไปตัดไม้มาเผาไม้นะครับ ไปหาของป่านะฮะ ไอ้อย่างเงี้ยโดนนะครับ ไม่รอดนะครับ หรือว่าบุกไปสร้างรีสอร์ทนะครับ แผ้วถางป่าสร้างรีสอร์ททำมาหากินแบบนั้นเนี่ย ก็อาจจะโดนนะครับ แต่นี่เขาก็สร้างไว้เพื่อเป็นแลนด์มาร์คนะครับ เพื่อประโยชน์สาธารณะมากกว่านะ แล้วถ้าลุงพลเนี่ยต้องการพยานนะว่า เพราะว่าลุงพลเนี่ยเคยบอกผมนะว่าสร้างพญานาคเนี่ยไม่ได้คิดจะเปิดรับบริจาคนะฮะ แล้วก็ตะเคียนเนี่ยที่เมื่อก่อนวางไว้หน้าบ้านที่คิดว่าเป็นเอ่อคล้ายๆตะเคียนเนี่ยนะครับ ลุงพลก็ไม่ได้เปิดรับบริจาคนะฮะ อันนี้ลุงพลบอกกับผมนะ ถ้าลุงพลต้องการพยานเนี่ย ตรงนี้ผมก็ยินดีที่จะไปเป็นพยานให้นะครับ เพราะว่าจากการพูดคุยเนี่ยดูเจตนาแล้วนะครับ ลุงพลก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะเปิดรับบริจาคอะนะฮะ ดังนั้นตรงนี้ผมก็สามารถที่จะไปยืนยันได้นะครับ ว่าลุงพลไม่ได้มีเจตนาที่จะหาประโยชน์ใส่ตัวนะครับ ในการสร้างพญานาคนะครับผม เพราะอย่างที่ผมไปเนี่ย ก็มีคนมาถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะ ผิดก็ว่ากันไป ก็แล้วแต่นะครับ เรื่องผิดนี่ก็อยู่ที่ศาลตัดสินนะนะ อันนี้ก็อยู่นอกเหนืออำนาจการควบคุมนะครับ ก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะครับผม แต่ว่าผมก็มองในมุมมองของผมนะว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะรอดนะครับ ก็ไปว่ากันในศาลนะฮะ แต่ว่าในมุมมองทางเจตนาเนี่ยนะครับ ของลุงพลเนี่ยเทียบกับคดีอื่นน่ะนะมันก็ต่างกันนะครับ คดีอย่างนี้มันก็เคยมีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เคยมี เคยมีที่ว่าคนก็ไปสร้างบ้านเนี่ยนะ บุกรุกป่าเนี่ยครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็มีการถูกไปซื้อที่มาเนี่ยนะฮะ โดยไม่รู้ว่าเป็นที่ป่าสงวนนะครับ แล้วก็มีการถูกร้องเรียนเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับลุงพลเลยนะฮะ ถูกร้องเรียนปุ๊บ ก็ถูกดำเนินคดีนะครับ ตำรวจก็มาดำเนินคดี ป่าไม้มาดำเนินคดี สุดท้ายนะครับ ผู้ที่บุกรุกก็บอกว่าเอ้ยไม่รู้นะว่าเป็นที่ป่าสงวน พอไม่รู้เป็นที่ป่าสงวนนะครับอัยการก็สั่งไม่ฟ้องนะครับเคยมีมาแล้วนะคดีแบบนี้เลยเหมือนลุงพลเป๊ะเลยนะครับ เคยมีมาแล้วนะ ซึ่งสุดท้ายนี่อัยการก็สั่งไม่ฟ้องนะครับเพียงแต่ว่าตอนเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าลุงพลเนี่ยครับ มันมีข้อแตกต่างกันนะฮะในคดีนี้กับคดีนู้นนะฮะ คดีของลุงพลเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะก็ต้องรอ รอรอดูแล้วกันนะ ใครทิ้งก้นบุหรี่ครับทิ้งก้นบุหรี่ผิดนะตามกฎหมายอ่ะนะครับก็มีใครไปร้องเรียนไหมล่ะ ไปบอกคนบางคนให้ไปร้องเรียนแล้วกันนะมีพงมีภาพก็ไปว่ากันนะครับ คุณนิพาสวัสดีครับ คุณสุกัญญาสวัสดีครับคุณนันทิตาสวัสดีครับ ลุงพลนี่เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกนะครับเมื่อเมื่อวันก่อนผมนั่งรถไปกับลุงพลคุยกันเยอะนะ ลุงพลก็มี เรื่องที่น่าสนใจเต็มไปหมดเลยนะครับ นะ แต่ผมก็ไม่เห็นนะว่าข้อเสียลุงพลมีอะไรเพราะว่าลุงพลก็คงไม่มานั่งบอกผมหรอกนะฮะ แล้วก็ เวลาพูดถึงคนอื่นนะพูดถึงแต่เรื่องดีอะดีกว่านะครับไปด่าเขานี่มันมันก็ไม่ใช่เรื่องดีหรอกนะฮะไปด่าเขาออกสื่ออย่างเงี้ย ผมว่าไม่ใช่เรื่องดีหรอก คุยกันก็คุยกันเรื่องดีๆนะฮะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าผมจะไม่ทำนะผมก็ทำนะครับเพราะว่าบางที เราก็วิพากษ์วิจารณ์ข่าวนะครับก็ต้องมีกันบ้างแหละนะกระทบกระทั่งนะครับผมไม่ใช่ว่าผมจะเป็นคนดีไม่ด่าใครเลยไม่ใช่หรอกนะฮะ